ตามต่อกันนะคะพี่จ๋านี่คือซีรีส์ที่แปดนะคะ อย่าลืมนะคะ สิวอุดตันกดออกจะได้หาย กดออกสุดออกหมดในเม็ดที่กดเทคนิคพี่กุ้งกดสิว กดได้ที่ไหนบ้าง ได้ที่ลูกศิษย์พี่กุ้งกดสิวทุกสาขาของแบรนด์มาดามกิกกี้นะคะ นี่เป็นไงลูก อืม อันนี้ขอเปิดหัวนิดนึงนะ อืม เปิดหัวนิดเดียว อืม อืม เปิดทางนึงออกทางนึงเลยลูก เพราะว่ามันจะช้ำอยู่ข้างใน นิดนึงนะคะ ขออนุญาตเช็ดหน่อยนะ อืม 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 ถ้าสิวฝั่งนี้พี่กุ้งแนะนำถ้าอยากรู้ว่าสิวน้องดีขึ้นไหมนะคะ พี่กุ้งแนะนำให้ไปดูที่ซีรีส์ที่สาม ฝั่งนี้จะเหมือนกันนะ ไม่ใช่ไหม ซีรีส์ที่สี่ ซีรีส์ที่สี่นะคะ อันนี้คือซีรีส์ที่แปด ซีรีส์ที่สี่คือกดครั้งที่หนึ่งนะคะ ถ้าใครงงนะ งงต่อไปนะพี่
เพราะว่าพี่กุ้งก็งงค่ะ
ใช่ พี่กุ้งก็เริ่มงงแล้วตอนนี้พี่กุ้ง พี่กุ้ง error มากเลยอะที่รักคะ แต่ว่าพี่กุ้งอยากทำให้ดูนะ อ่า อย่างเคสนี้คือเนี่ยคือน้องกดครั้งที่สองนะคะ ที่กดแล้วสิวมันไม่ค่อยเยอะ นี่ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าพี่กุ้งกดไม่ออกนะลูก แต่คือสิวของน้องดีขึ้นนะคะ สิวน้องลดลงเยอะมาก แล้วก็ผิวแข็งแรงขึ้น ตอนกดครั้งที่หนึ่งนั่นคือผิวยังไม่ได้ใช้ครีมนะคะ อันนี้กดรอบที่สองเนี่ยคือเริ่มใช้ครีมแล้วนะคะ ประมาณหนึ่งสัปดาห์ เห็นไหมเนื้อผิวแข็งแรงมากเวลาเรากดอะค่ะ เนื้อผิวจะไม่ระบมเลย การอักเสบจะลดลงน้อยมากๆ นี่คือเหตุผลทำไมพี่กุ้งถึงแนะนำ อ๋อ แนะนำอยากให้ใช้ครีมนะคะ ปึ๊บนิดนึงแล้วอืม
หัวใหญ่มากกะแล้ว
ใช่ มันต้องพรึกอะค่ะ เนี่ยพวกนี้จะเล็กๆนะ เล็กๆเป็นฟ่อนๆ บางทีวางปึ๊บมันก็จะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
แต่ว่าผิวน้องเขามีครบเลยเนาะทั้งหัวเล็กหัวฟ่อน
อืม อืม หัวใหญ่ได้ดูจุก
ใช่ค่ะ
ๆ บางทีเม็ดเล็กๆ เวลาเราลงนะคะ ทุกคนคนดูอาจจะมองว่ามันออกมาเล็กน้อยๆ ก็คือหัวมันฝ่อลูก มันจะแข็งแข็งเล็กๆ บอกเลยว่ารอบที่สามนี่คือได้ดูคงน้อยมากๆกว่านี้ค่ะ เพราะว่าลดลงเยอะมาก ไหวไหมลูกได้อยู่ไหม
ได้อยู่ครับ
เก่งจังเลย อึ๊บ รอบนี้กดสาม ซีรีส์สิวหมดแล้ว นะคะ แต่ว่าอันนี้คือยังไม่ได้แบบว่าหมดแบบไม่กดอีกนะคะ ก็คือตามต่อนะคะแล้วน้องก็จะใช้ครีมใช่
ต้องมีเก็บอีก
แล้วก็เก็บอีก แล้วก็ใช้ครีมนะคะ หน้าน้องก็จะได้ดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของสิวอุดตัน พี่กุ้งกดสิวแนะนำให้กดนะคะ จะได้หาย และที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ให้เราพี่กุ้งกดสิวกดออกให้นะคะ หลังจากการกดสิวเราจะไม่ลืมเช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืช มาร์กลดเชื้อสิวด้วยตัวละลายหัวสิว อันนี้สำคัญมากอยากให้พอกนะคะ คนที่เป็นสิวอุดตันเยอะๆนะลูกนะ มาร์กลดแดงของผิวด้วยอะโลเวราเจลเป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิว ฟื้นฟูผิวลดการอักเสบของผิว ระบมผิวหลังจากการกดสิว สร้างผิวของเราให้แข็งแรงด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวของพี่กุ้งกดสิวกันนะคะ ฝากตามต่อกดรอบที่สามนะคะ ว่าน้องผิวน้องจะดีขึ้นมากขนาดไหนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ